เจริญธรรมค่ะ ก็ มีเรื่องราว มากมายที่เกิดขึ้นกับชีวิตพวกเราที่ผ่านมา ในโอกาสนี้ก็เป็นเวลาที่ จะขึ้นปีใหม่ จะปีใหม่หรือปีเก่าอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างที่ผ่านมา ให้ทิ้งอดีตไว้นะคะ อย่าเก็บความเศร้าหมองไว้ในใจ อะไรที่ยังไม่มาถึงก็อย่าเพิ่งไปคิดถึงมัน อดีตที่มันสร้างความทุกข์ให้ก็ให้เป็นธรรมะ ว่าทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง แล้วก็ความไม่เที่ยงนี้ ทำให้เรามีกำลังใจที่จะอยู่ อย่างมีชีวิตที่เป็นสุขพอเพียง เพราะว่าความไม่เที่ยงนี้ตรงกับ พระพุทธพจน์ของพระพุทธองค์ในเรื่องของความไม่เที่ยงที่ เกิดจากความประมาทพลาดพลั้งของภัยธรรมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ต้อง ขอ อวยพร ให้ทุกท่านที่เคยประสบความทุกข์ทั้งหลายนะคะ ขออวยพรให้ท่านว่าแม่ชีได้มีโอกาสรักษาศีลให้ทาน มีโอกาสที่ได้สร้างวิหารลานเจดีย์ มีโอกาสได้ดูแลพระสงฆ์ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน คุณวิเศษใดที่พระสงฆ์ท่านได้สำเร็จในฌานในญาณนั้น ขอคุณวิเศษนั้นจงส่งผลเป็นอธิษฐาน ให้เกิดทิพย์ทั้งสามอย่าง ทิพย์อย่างที่หนึ่งขอให้ท่านเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรง ทิพย์อย่างที่สองขอให้ลูกหลานท่านเป็นอภิชาตบุตรเป็นผู้สืบ วงตระกูลให้อยู่ใน คุณงามความดี ทิพย์อย่างที่สามขอให้ท่าน ได้เป็นผู้อุปถัมภ์พระศาสนาอย่างสิ้นสงสัย ตลอด กาลนานเทอญ